กาลครั้งหนึ่ง ชายป่าลึกอันอุดมสมบูรณ์ ห่างไกลจากผู้คนพลุกพล่าน มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อบ้านทานทอง ตั้งอยู่ริมลำธารใส ชาวบ้านทานทอง ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สงบสุข พึ่งพิงธรรมชาติ และมีจิตใจดีงาม พวกเขาเชื่อในเรื่องราวเหนือธรรมชาติ และเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในป่าลึกมาโดยตลอด ในหมู่บ้านแห่งนี้มีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อมาลี มาลีเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจบริสุทธิ์งดงาม ใบหน้าของเธอยิ้มแย้มอยู่เสมอ ดวงตาของเธอกลมโตเป็นประกาย มีความเมตตาและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าใครจะตกทุกข์ได้ยาก มาลีก็จะยื่นมือเข้าช่วยอย่างไม่ลังเล เธอเป็นที่รักและเคารพของคนทั้งหมู่บ้าน มาลีใช้ชีวิตประจำวันด้วยการดูแลคุณยายที่ป่วยกระเสาะกระแสะ เธอต้องออกไปหาของป่ามาประทังชีวิต และดูแลงานบ้านทุกอย่างด้วยตัวเอง แม้จะยากลำบากเพียงใด มาลีก็ไม่เคยบ่น เธอเชื่อว่าความดีจะนำพาแต่สิ่งดีๆ มาให้เสมอ วันหนึ่ง คุณยายของมาลีป่วยหนักด้วยโรคลึกลับที่หมอยาในหมู่บ้านก็ไม่อาจรักษาได้ มาลีร้อนใจมาก เธอเฝ้าดูแลคุณยายทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมห่างกาย ความหวังของมาลีริบหรี่ลงทุกที เธอได้ยินเรื่องเล่าขานจากชาวบ้านเก่าแก่ว่า ในป่าลึกแห่งนี้มีบ่อน้ำวิเศษซ่อนอยู่ บ่อน้ำนั้นมีพลังในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิด และสามารถทำให้ผู้ป่วยกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง แต่ไม่มีใครเคยพบเห็นบ่อนั้นเลย บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก บางคนก็เชื่อว่าบ่อนั้นมีอยู่จริง แต่ถูกปกป้องโดยภูตผีปีศาจที่ดุร้ายทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปค้นหา แต่ด้วยความรักที่คุณมาลีมีต่อคุณยายทำให้เธอตัดสินใจที่จะเสี่ยงชีวิตออกตามหาบ่อน้ำวิเศษนั้น เธอเชื่อว่าหากมีโอกาสแม้เพียงน้อยนิด เธอก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตคุณยายของเธอ เช้าตรู่วันหนึ่ง ขณะที่แสงอรุณกำลังสาดส่องเข้ามาในป่า มาลีก็ออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึก เธอไม่ได้บอกใครในหมู่บ้าน เพราะกลัวว่าทุกคนจะเป็นห่วงและห้ามไม่ให้เธอไป มาลีพกเพียงตะกร้าสานใบเล็กๆ ที่มีข้าวสาร น้ำ และเครื่องมือจำเป็นติดตัวไป เธอเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และเถาวัลย์รกทึบ เสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว และเสียงสัตว์ป่าร้องก้องไปทั่วป่า แต่มาลีก็ไม่หวาดกลัว เธอมีเพียงความมุ่งมั่นที่จะตามหาบ่อน้ำวิเศษให้พบเท่านั้น มาลีเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ หลายชั่วโมงผ่านไป เธอรู้สึกเหนื่อยล้าและเริ่มหิว แต่ก็ยังไม่พบวี่แววของบ่อน้ำวิเศษเลย ป่าเริ่มมืดคลึ้มขึ้นเรื่อยๆ แสงแดดเริ่มเลือนหายไป มาลีรู้ว่าอีกไม่นานความมืดก็จะมาเยือน เธอจึงตัดสินใจหาที่พักชั่วคราวใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เธอจุดกองไฟเล็กๆ เพื่อให้ความอบอุ่นและไล่สัตว์ร้าย จากนั้นก็หยิบข้าวสารออกมาหุงกินอย่างเรียบง่าย ขณะที่มาลีกำลังนั่งพักอยู่นั้น เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแผ่วๆ ดังมาจากพุ่มไม้ข้างๆ เสียงนั้นฟังดูอ่อนแรงและเจ็บปวดมาก มาลีรู้สึกสงสาร เธอจึงเดินเข้าไปดูอย่างระมัดระวัง และพบว่ามีลูกกวางน้อยตัวหนึ่งกำลังติดอยู่ในกับดักที่พรานวางไว้ ขาของลูกกวางน้อยเลือดออก และมันดูเจ็บปวดมาก มาลีรู้สึกเวทนา เธอจึงรีบเข้าไปช่วยลูกกวางน้อยอย่างไม่ลังเล
มาลีใช้มีดพกเล็กๆ ที่เธอพกติดตัวมา ค่อยๆ ตัดเชือกที่รัดขาของลูกกวางน้อยออกอย่างระมัดระวัง ลูกกวางน้อยร้องด้วยความเจ็บปวด แต่มาลีก็พยายามปลอบโยนมันด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เธอใช้ผ้าที่ติดตัวมาเช็ดเลือดที่ขาของลูกกวาง และใช้สมุนไพรที่เธอพอจะรู้จักมาประคบแผลให้ หลังจากนั้นไม่นาน ลูกกวางน้อยก็สามารถลุกขึ้นยืนได้ แต่มันก็ยังเดินกะเผลกๆ มาลีตัดสินใจที่จะดูแลลูกกวางน้อย จนกว่ามันจะหายดี เธอเชื่อว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดี และไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์ หากได้ช่วยเหลือแล้วก็ย่อมได้รับสิ่งดีๆ กลับมา คืนนั้น มาลีใช้เวลาเฝ้าดูแลลูกกวางน้อยอย่างใกล้ชิด เธอแบ่งอาหารให้ลูกกวางน้อยกิน และร้องเพลงกล่อมจนมันหลับไป มาลีรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตเล็กๆตัวหนึ่งให้พ้นจากความเจ็บปวด เมื่อรุ่งเช้ามาถึง ลูกกวางน้อยก็หายดีแล้ว มันเดินได้เป็นปกติและดูแข็งแรงขึ้นมาก ลูกกวางน้อยมองมาลีด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ มันเดินเข้ามาเลียมือของมาลีเบาๆ ราวกับจะบอกว่าขอบคุณ จากนั้นมันก็วิ่งหายเข้าไปในป่า มาลีรู้สึกดีใจที่ลูกกวางน้อยหายดี และสามารถกลับไปใช้ชีวิตในป่าได้อย่างอิสระ มาลีเดินทางต่อไปในป่าลึก เธอเดินไปตามทางที่ลูกกวางน้อยวิ่งหายไป เพราะเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังนำทางเธอไป และแล้วเธอก็มาถึงบริเวณที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นป่าทึบที่เต็มไปด้วยต้นไม้โบราณขนาดมหึมา แสงแดดส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน ทำให้บรรยากาศดูมืดสลัวและลึกลับ แต่ในความมืดนั้น มาลีก็เห็นแสงสว่างเรืองรองอยู่ไกลๆ เธอเดินเข้าไปหาแสงนั้นด้วยความหวัง เมื่อมาลีเดินเข้าไปใกล้ เธอต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เห็น ตรงหน้าของเธอคือบ่อน้ำเล็กๆ บ่อน้ำนั้นมีน้ำใสสะอาดราวกับแก้วสะท้อนแสง และมีดอกบัวสีทองบานสะพรั่งอยู่เต็มบ่อ แสงสว่างเรืองรองที่มาลีเห็นนั้น มาจากผิวน้ำของบ่อน้ำ บ่อน้ำนั้นดูศักดิ์สิทธิ์และงดงามราวกับอยู่ในความฝัน มาลีรู้ทันทีว่า นี่คือบ่อน้ำวิเศษที่เธอตามหา มาลีรีบตรงเข้าไปที่บ่อน้ำ เธอตักน้ำวิเศษขึ้นมาด้วยสองมือและดื่มมันอย่างกระหาย ทันทีที่น้ำวิเศษไหลลงสู่ลำคอ มาลีก็รู้สึกราวกับว่ามีพลังงานบางอย่างไหลเวียนไปทั่วร่าง ร่างกายของเธอรู้สึกสดชื่น แข็งแรง และรู้สึกเหมือนมีพละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เธอรู้สึกว่าความเหน็ดเหนื่อยที่สะสมมาตลอดการเดินทางได้หายไปจนหมดสิ้น มาลีเชื่อว่าน้ำวิเศษนี้ต้องช่วยคุณยายของเธอได้อย่างแน่นอน
มาลีรีบตักน้ำวิเศษใส่ภาชนะที่เธอเตรียมมาจนเต็ม และตั้งใจจะรีบกลับหมู่บ้านเพื่อนำน้ำวิเศษไปให้คุณยาย แต่ขณะที่เธอกำลังจะเดินจากไป เสียงกระซิบแผ่วๆก็ดังขึ้นในโสตประสาทของเธอ หญิงสาวผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ จงนำพลังของบ่อน้ำวิเศษนี้ไปช่วยเหลือผู้คน แต่จงจำไว้ พลังนี้จะคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเจ้าใช้มันด้วยใจที่บริสุทธิ์ และไม่คิดโลภ หากเจ้าใช้เพื่อความโลภหรือหวังสิ่งตอบแทน พลังนี้ก็จะสูญสิ้นไป และบ่อน้ำก็จะเหือดแห้งไปตลอดกาล มาลีตกใจและมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร เธอเชื่อว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของจิตวิญญาณผู้พิทักษ์บ่อน้ำวิเศษ เธอจึงคุกเข่าลงและกล่าวขอบคุณด้วยความเคารพ เธอให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้พลังของบ่อน้ำวิเศษนี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ และจะไม่คิดโลภเลยแม้แต่น้อย มาลีรีบเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยความเร่งรีบ เธอไม่ได้รู้สึกเหนื่อยล้าเลยแม้แต่น้อย พลังจากน้ำวิเศษทำให้ร่างกายของเธอแข็งแรงกว่าปกติ เธอกลับมาถึงหมู่บ้านในยามค่ำคืน ทุกคนในหมู่บ้านต่างเป็นห่วงเธอมาก เพราะเธอหายตัวไปทั้งวัน มาลีรีบตรงไปที่คุณยายของเธอทันที คุณยายของเธอนอนซมอยู่บนเตียง ร่างกายซูบผอม และแทบจะไม่มีลมหายใจ มาลีค่อยๆ รินน้ำวิเศษให้คุณยายดื่มทีละนิด คุณยายดื่มน้ำวิเศษเข้าไปอย่างช้าๆ ทันทีที่น้ำวิเศษไหลลงสู่ลำคอ คุณยายก็เริ่มมีสีหน้าดีขึ้น ร่างกายที่เคยซูบผอมก็เริ่มมีเลือดฝาด และลมหายใจที่เคยรวยรินก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ คุณยายลืมตาขึ้น มองมาลีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข มาลี หลานรัก เจ้าไปเอาอะไรมาให้ยายดื่ม ยายรู้สึกดีขึ้นมากเลย มาลีโผเข้ากอดคุณยายด้วยความดีใจ เธอเล่าเรื่องราวการเดินทางไปพบบ่อน้ำวิเศษให้คุณยายฟัง คุณยายฟังด้วยความประหลาดใจและซาบซึ้งใจ คุณยายบอกว่า มาลีคือเด็กดีที่พระเจ้าส่งมาให้ คุณยายรู้สึกภูมิใจในตัวมาลีมาก เรื่องราวของบ่อน้ำวิเศษ แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างพากันมาเยี่ยมคุณยาย และต่างประหลาดใจที่เห็นคุณยายกลับมาแข็งแรงและมีชีวิตชีวาอีกครั้ง พวกเขาเชื่อว่าบ่อน้ำวิเศษมีอยู่จริง และมาลีคือผู้ที่ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พบบ่อนั้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มาลีก็ใช้พลังของบ่อน้ำวิเศษช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านที่เจ็บป่วยหรือตกทุกข์ได้ยาก มาลีไม่เคยปฏิเสธใคร ไม่ว่าใครจะมาขอความช่วยเหลือ เธอก็จะช่วยด้วยใจที่บริสุทธิ์และไม่คิดสิ่งตอบแทนเลยแม้แต่น้อย เธอรักษาเด็กที่ป่วยหนัก คนแก่ที่นอนสม และผู้คนที่ได้รับบาดเจ็บจากการทำงานหนัก บ่อน้ำวิเศษดูเหมือนจะไม่มีวันหมด พลังของมันยิ่งเพิ่มมากขึ้นเมื่อมาลีใช้มันด้วยใจที่บริสุทธิ์ ชื่อเสียงของมาลีและบ่อน้ำวิเศษแพร่กระจายออกไปไกลข้ามเขตแดน ผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียง และแม้แต่จากเมืองใหญ่ก็เริ่มหลั่งไหลมายังบ้านถ่านทอง เพื่อขอความช่วยเหลือจากมาลี มาลีต้อนรับทุกคนด้วยรอยยิ้ม และช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง เธอไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยแม้แต่น้อย ชีวิตของมาลีเปลี่ยนไปมาก เธอไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เธอต้องคอยช่วยเหลือผู้คนตลอดทั้งวัน แต่มาลีก็มีความสุขกับสิ่งที่เธอทำ เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอมีคุณค่า และเธอได้ทำสิ่งที่ดีงามเพื่อผู้อื่น แต่แล้วชื่อเสียงของมาลีและบ่อน้ำวิเศษก็ไปถึงหูของเศรษฐีจอมโลภ เศรษฐีจอมโลภเป็นชายผู้มั่งคั่ง แต่มีจิตใจที่โลภมากและเห็นแก่ตัว เขาได้ยินเรื่องราวของบ่อน้ำวิเศษที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ และเชื่อว่าบ่อนั้นจะสามารถนำความมั่งคั่งมาให้เขาอย่างไม่สิ้นสุด เศรษฐีจอมโลภตัดสินใจที่จะเดินทางมายังบ้านถ่านทอง เพื่อขอซื้อบ่อน้ำวิเศษจากมาลี เขาเชื่อว่าด้วยอำนาจเงินตราของเขา เขาสามารถได้ทุกสิ่งที่เขาต้องการ เศรษฐีจอมโลภเดินทางมาถึงหมู่บ้าน พร้อมกับบริวารมากมาย เขาโอ้อวดความร่ำรวยและอำนาจของตนเองต่อชาวบ้าน และประกาศว่าเขาจะขอซื้อบ่อน้ำวิเศษจากมาลีในราคาที่สูงลิ่ว มาลีปฏิเสธข้อเสนอของเศรษฐีจอมโลภอย่างสุภาพ เธออธิบายว่าบ่อน้ำวิเศษไม่ใช่ของของเธอ แต่เป็นของธรรมชาติที่ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพลังของมันจะคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อใช้ด้วยใจที่บริสุทธิ์และไม่คิดโลภ เศรษฐีจอมโลภไม่พอใจที่มาลีปฏิเสธข้อเสนอของเขา เขาคิดว่ามาลีไม่รู้จักคุณค่าของเงิน และพยายามจะหลอกล่อมาลีด้วยวิธีต่างๆ แต่มาลีตัวยังคงยืนยันในคำปฏิเสธของเธอ เศรษฐีจอมโลภรู้สึกโกรธแค้นและอับอายที่ถูกหญิงสาวธรรมดาปฏิเสธ เขาตัดสินใจที่จะใช้กำลังและอำนาจของตนเองเข้ายึดบ่อน้ำวิเศษ เขาเชื่อว่าหากเขาสามารถควบคุมบ่อน้ำวิเศษได้ เขาจะสามารถกอบโกยผลประโยชน์อย่างมหาศาล และจะกลายเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในแผ่นดิน เศรษฐีจอมโลภสั่งให้บริวารของเขาบุกเข้าไปในป่าลึก เพื่อค้นหาบ่อน้ำวิเศษและนำมันมาให้เขา บ่าวไพร่ของเศรษฐีจอมโลภจำนวนมากพากันเดินเข้าป่าลึกอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาตัดต้นไม้ทำลายป่า เพื่อหาทางเข้าไปยังบ่อน้ำวิเศษ พวกเขาไม่ได้สนใจเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือความเชื่อของชาวบ้าน พวกเขาสนใจแต่เพียงการทำตามคำสั่งของเศรษฐีโลภเพื่อหวังผลตอบแทน ชาวบ้านบ้านทานทองต่างรู้สึกไม่สบายใจและกังวล พวกเขาพยายามเตือนบริวารของเศรษฐีจอมโลภว่า การกระทำของพวกเขาจะนำมาซึ่งภัยพิบัติ แต่บริวารเหล่านั้นไม่สนใจ พวกเขายังคงเดินหน้าทำลายป่าและค้นหาบ่อน้ำวิเศษต่อไป ชาวบ้านบ้านทานทองต่างรู้สึกไม่สบายใจและกังวล พวกเขาพยายามเตือนบริวารของเศรษฐีจอมโลภว่า การกระทำของพวกเขาจะนำมาซึ่งภัยพิบัติ แต่บริวารเหล่านั้นไม่สนใจ พวกเขายังคงเดินหน้าทำลายป่าและค้นหาบ่อน้ำวิเศษต่อไป มาลีรู้สึกเสียใจมากที่เห็นป่าถูกทำลาย และรู้สึกกังวลว่าบ่อน้ำวิเศษจะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด เธอตัดสินใจที่จะทำบางอย่างเพื่อปกป้องบ่อน้ำวิเศษและป่าแห่งนี้ เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถต่อสู้กับคนจำนวนมากด้วยกำลัง แต่เธอเชื่อว่าเธอมีพลังจากบ่อน้ำวิเศษ และพลังจากจิตใจที่บริสุทธิ์ของเธอ มาลีเดินลึกเข้าไปในป่าอีกครั้ง เธอเดินไปยังบ่อน้ำวิเศษและยืนอยู่ข้างๆมัน เธอตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และขอให้บ่อน้ำวิเศษแสดงพลังเพื่อปกป้องตัวเองและป่าแห่งนี้ ไม่นานนัก บริวารของเศรษฐีจอมโลภก็มาถึงบ่อน้ำวิเศษ พวกเขาประหลาดใจ ที่เห็นมาลียืนอยู่ข้างๆบ่อน้ำ พวกเขาพยายามที่จะจับตัวมาลีและยึดบ่อน้ำวิเศษ แต่มาลีไม่ยอม เธอพยายามปกป้องบ่อน้ำวิเศษด้วยชีวิต ทันใดนั้นเอง บ่อน้ำวิเศษก็เริ่มสั่นสะเทือน แสงสว่างเจิดจ้า เปล่งประกายออกมาจากบ่อน้ำและพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงสว่างนั้นเจิดจ้ามากจน บริวารของเศรษฐีจอมโลภต้องยกมือขึ้นบังตา จากนั้นผิวน้ำของบ่อน้ำวิเศษก็เริ่มเดือดพล่าน น้ำวิเศษพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นสาย และตกลงมาเป็นหยาดฝนศักดิ์สิทธิ์ ฝนนั้นไม่ใช่ฝนธรรมดา แต่มันคือฝนแห่งปัญญาและบทเรียน ใครที่โดนฝนนั้นก็จะมองเห็นความจริง และตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเอง บริวารของเศรษฐีจอมโลภที่โดนฝนวิเศษต่างรู้สึกตกใจและเสียใจ พวกเขามองเห็นภาพความเสียหายที่พวกเขาได้ก่อไว้ มองเห็นความทุกข์ทรมานของสัตว์ป่า และมองเห็นความโลภของเศรษฐีจอมโลภ พวกเขารู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ได้ทำลงไป พวกเขาคุกเข่าลงบนพื้นและขอขมาต่อมาลีและบ่อน้ำวิเศษ เศรษฐีจอมโลภที่ยืนดูอยู่ห่างๆ ก็โดนฝนวิเศษเช่นกัน เขาเห็นภาพชีวิตของตนเองที่เต็มไปด้วยความโลภและความเห็นแก่ตัว เขาเห็นความทุกข์ของผู้อื่นที่เกิดจากการกระทำของเขา และเห็นความว่างเปล่าในจิตใจของตนเอง เศรษฐีจอมโลภรู้สึกตกใจและเสียใจอย่างสุดซึ้ง เขาไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มากก่อนในชีวิต เศรษฐีจอมโลภทรุดตัวลงคุกเข่าและร้องไห้ออกมาด้วยความสำนึกผิด เขาขอขมาต่อมาลีและบ่อน้ำวิเศษ เขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับตัวกลับใจ จะไม่คิดโลภอีกต่อไป และจะใช้ทรัพย์สินของเขาเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ หลังจากที่ฝนวิเศษหยุดตก บ่อน้ำวิเศษก็กลับมาสงบเงียบดังเดิม แสงสว่างที่เคยเปล่งประกายก็จางหายไป มาลีรู้สึกดีใจที่บ่อน้ำวิเศษยังคงอยู่ และที่สำคัญที่สุดคือ ทุกคนได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เศรษฐีจอมโลภก็กลับตัวกลับใจ เขาใช้ทรัพย์สินของเขาเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ สร้างโรงเรียน โรงพยาบาล และสร้างสิ่งดีๆ ให้กับสังคม เขาเป็นที่เคารพและนับถือของคนทั่วไป และได้รับการยกย่องให้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ บริวารของเศรษฐีจอมโลภก็กลับตัวกลับใจเช่นกัน พวกเขาเลิกทำร้ายป่าและหันมาช่วยกันดูแลป่า และร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาติ พวกเขากลับไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุข
ส่วนมาลี เธอยังคงใช้พลังของบ่อน้ำวิเศษ ช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านและผู้คนจากต่างถิ่น เธอไม่เคยคิดโลภหรือหวังสิ่งตอบแทนเลยแม้แต่น้อย บ่อน้ำวิเศษยังคงมีพลังอยู่เสมอ และพลังของมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเมื่อมาลีใช้มันด้วยใจที่บริสุทธิ์ เรื่องราวของหญิงสาวกับบ่อน้ำวิเศษ แพร่สะพัดไปทั่วทุกสารทิศ เป็นนิทานที่สอนให้ทุกคนได้รู้ว่า ความโลภและความเห็นแก่ตัวจะนำมาซึ่งความพินาศ แต่ความดี ความเมตตา และการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ จะนำมาซึ่งความสุข ความสงบ และปัญญาอันยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ นิทานเรื่องนี้ยังสอนให้เห็นถึงพลังของการกลับตัวกลับใจ แม้แต่คนที่มีจิตใจโลภมากอย่างเศรษฐีจอมโลภก็สามารถกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ หากได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ และสำนึกผิดในสิ่งที่ได้ทำลงไป และที่สำคัญที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้ตระหนักว่า ธรรมชาติมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ และพร้อมที่จะปกปักคุ้มครองผู้ที่ให้ความเคารพ แต่ก็พร้อมที่จะลงโทษผู้ที่ละเมิด ดังนั้น มนุษย์ควรอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลและเคารพซึ่งกันและกัน บ่อน้ำวิเศษยังคงอยู่กลางป่าลึก เป็นสัญลักษณ์ของความดีงาม ความบริสุทธิ์ และปัญญาที่ไม่มีวันสิ้นสุด มาลีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณค่า เธอเป็นที่รักและเคารพของคนทั้งแผ่นดิน เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่หญิงสาวธรรมดา แต่เธอคือผู้พิทักษ์แห่งบ่อน้ำวิเศษ ผู้ที่นำความสุขและความหวังมาสู่ผู้คน เมื่อใดที่ผู้คนรู้สึกท้อแท้หรือหมดหวัง พวกเขาก็จะนึกถึงเรื่องราวของมาลีและบ่อน้ำวิเศษ พวกเขาจะได้รับกำลังใจและแรงบันดาลใจให้ลุกขึ้นสู้และทำสิ่งที่ดีงามเพื่อผู้อื่น ป่าแห่งนี้จึงกลายเป็นป่าแห่งความดีงามและความสงบสุข ที่ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนและเข้าใจซึ่งกันและกัน
นิทานเรื่องนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่นิทานก่อนนอน แต่เป็นตำนานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกชีวิต ให้ตระหนักถึงความสำคัญของจิตใจที่บริสุทธิ์ และการกระทำความดี เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ตลอดไป